สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เช่นเดิมครับในคลิปนี้นะครับเราก็มีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆนะครับให้กับแฟนบอลเลสเตอร์ เริ่มต้นกันที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มีช่วงเวลาที่เหมือนเทพนิยาย แล้วก็ฝันร้ายในช่วง 5 ปีหลัง พวกเขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ Premier League ในฤดูกาล 2015-16 ที่ผ่านมา แบบทำให้ทั้งโลกนั้นต้องปรบมือให้ เพราะการที่มีระดับทีมกลางๆเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมแชมป์ลีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เมื่อเจอความสุขที่สุด ความทุกข์ที่สุดของแฟนบอลเลสเตอร์ก็ตามมา เมื่อคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสรที่เป็นที่รักของแฟนบอลและก็ชาวเมืองเลสเตอร์ ต้องประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก เสียชีวิตเมื่อปี 2019 โลกฟุตบอลที่เคยร่วมฉลองกับเลสเตอร์ ร่วมร้องไห้ แล้วก็ปลอบโยนแฟนเลสเตอร์ซิตี้ไม่ขาดสาย ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ทั้งรอยยิ้มและการเฉลิมฉลองกลับมาสู่เลสเตอร์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อทีมของเลสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอฟเอคัพเป็นครั้งแรกในรอบ 137 ปีให้กับสโมสร เป็นชัยชนะเหนือทีมที่คุณวิชัยเคยประกาศว่าจะต้องเป็นเจ้าของทีม แล้วชนะทีมนี้ให้ได้ นั่นก็คือเชลซี เมื่อ 16 ปีก่อนนะครับ คุณวิชัยเนี่ยได้ซื้อที่นั่ง VIP ของเชลซีมาตลอด เพราะเป็นแฟนบอลของเชลซี รวมทั้งสปอนเซอร์สนับสนุนป้ายโฆษณาข้างสนามด้วย แต่กลับมีเรื่องกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ที่สนามนะครับ และก็สร้างความไม่พอใจให้กับประธานกลุ่ม King Power Stadium อย่างมาก ถึงขั้นประกาศว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อทีม และเอามาสู้กับเชลซีให้ได้ เมื่อปี 2010 คุณวิชัยได้ซื้อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ด้วยมูลค่า 39 ล้านปอนด์ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นนะครับ ทีมยังวนเวียนอยู่ในทีมลีกแชมเปี้ยนชิพและก็ลีกรองจาก Premier League ด้วยการทุ่มเทงบประมาณและการบริหารงาน รวมทั้งการทำทีมที่สุดยอดของไนเจล เพียร์สัน เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพกลับมาสู่ Premier League ได้หลังจบฤดูกาล 2013-14 ที่ผ่านมา หลังจากการตกชั้นไปถึง 7 ฤดูกาลเต็ม การกลับมาสู่ลีกสูงสุดของเลสเตอร์นะครับไม่มีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์อยู่ในทีม ไม่มีใครคิดว่า Jamie Vardy จะกลายเป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษ Riyad Mahrez จะก้าวขึ้นมาเป็นปีกอันตรายที่สุดคนหนึ่งในลีก หรือแม้แต่เวสมอร์แกนเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมที่ได้ชูถ้วยแชมป์ Premier League ในฤดูกาลถัดมาซีซั่น 2014-15 จบอันดับที่ 14 หนีการตกชั้นตามเป้าหมายของทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาฤดูกาล 2015-16 ที่ผ่านมานะครับ เทพนิยายของจิ้งจอกสยาม เริ่มจากการได้นักเตะอย่าง N'Golo Kante มิดฟิลด์ no name จากคานในฝรั่งเศส ชินจิ โอกาซากิ กองหน้าญี่ปุ่นจากไมล์คริสเตียนฟุกจากซันเก้ รวมทั้งดัน Ben Chilwel แบ็กซ้ายขึ้นมาจากทีมระดับเยาวชน นักเตะเหล่านี้นะครับเล่นร่วมกันเป็นกำลังสำคัญที่มีอยู่ได้อย่างกลมกลืน ด้วยการมีคลาดิโอ รานิเอลี่นะครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ได้เดินหน้าถลุงคู่แข่งไปเรื่อยๆ จบ 38 นัด ชนะ 23 นัด เสมอ 12 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียง 3 นัดเท่านั้น คว้าแชมป์ Premier League แบบทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างอาร์เซนอลถึง 10 คะแนน เป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่สำคัญซีซั่นนั้นเนี่ยเลสเตอร์ไม่แพ้เชลซี และก็ชนะเกมในบ้านนะครับ2-1 แล้วก็ยันเสมอได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์1-1 อีกด้วย วันเวลาหอมหวานนะครับได้จบลงในเวลาไม่นาน ไม่กี่เดือนหลังจากที่เลสเตอร์นั้นเกาะอยู่ในโซนสีแดงที่มีโอกาสจะตกชั้น รานิโอลี่นะครับได้ถูกปลดให้เคล็กเชคสเปียร์นะครับเป็นกุนซือขัดตาทัพแทนเลสเตอร์ จนจบอันดับที่ 12 เข้ารอบ 8 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2017-18 โคลสปูเอลโค้ชชาวฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาทำทีม แต่ด้วยมาตรฐานนักเตะที่เลสเตอร์มีนะครับไม่ใช่ทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอีกแล้ว ปีนั้นเนี่ยจบอันดับที่ 9 ในลีก ไม่ใกล้เคียงแชมป์ใดๆนะครับของฤดูกาล 18-19 ที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าจะเป็นซีซั่นธรรมดานะครับที่ไม่มีความหวือหวา แล้วก็ไม่ต้องดิ้นรนของเลสเตอร์ แต่วันที่ 27 ตุลาคมในปีค.ศ. 2019 นะครับมีข่าวร้ายว่าเฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยเนี่ยตกไม่ไกลจากสนามคิงส์สเตเดียมหลังจากจบเกมเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 ไม่กี่ชั่วโมงถัดมานะครับก็มีการยืนยันผู้เสียชีวิต ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เสียชีวิต คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับซึ่งเป็นลูกชายต้องขึ้นมารับตำแหน่งประธานกลุ่ม King Power Stadium พร้อมทั้งเป็นประธานสโมสรคนใหม่ คุณอัยวัฒน์ยืนยันว่าจะเดินตามแนวทางของคุณพ่อที่วางไว้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการให้แฟนบอลเลสเตอร์เป็นเหมือนคนในครอบครัว ยกระดับสโมสร พัฒนาเมือง และก็ร่วมทำเพื่อสังคม ที่สำคัญนะครับจะพาทีมเนี่ยกลับมายืนอยู่ในจุดที่ดีที่เคยอยู่มาอีกครั้ง เบรนแดน โรเจอร์เข้ามาแทนที่โค้ชปูเอลนะครับในช่วงปลายฤดูกาล 2018-19 ถือเป็นการกลับมาบินสูงอีกครั้งหนึ่งของจิ้งจอกสยาม เพราะในฤดูกาล 2019-20 ที่ผ่านมานะครับจบอันดับที่ 5 ของลีกแบบฉิวเฉียด เกือบจะได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในซีซั่น 2020-21 เลสเตอร์ของโรเจอร์เกาะกลุ่มบนหัวตารางมาตลอด อยู่อันดับที่ 2 3 4 มาเรื่อยๆ มีโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยของยุโรปในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่แฟนบอลเดอะฟ็อกรอมาหลายปีนั่นก็คือการได้ฉลองแชมป์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นจริงแล้วนะครับที่เลสเตอร์นั้นกรุยเข้ารอบลึกในศึกเอฟเอคัพเอาชนะได้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซาท์แฮมป์ตันในรอบลึกๆ เข้าไปเจอกับเชลซีในรอบชิงชนะเลิศคำพูดของคุณวิชัยที่เคยบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อทีมแล้วเอามาสู้กับเชลซีให้ได้ ย้อนกลับมาอีกครั้ง ผลลงเอยด้วยชัยชนะของจิ้งจอกสยาม 1-0 ด้วยฝีเท้าของยูริตลมอง เลสเตอร์คว้าแชมป์เอฟเอคัพครั้งแรกในการก่อตั้งสโมสร 137 ปี ความสำเร็จในครั้งนี้ทุกคนในสโมสรมอบให้กับอดีตประธานคุณวิชัยเป็นคนแรก ความสำเร็จในวันนี้มาจากการสร้างแนวทางที่ดีของประธานผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะการประกาศกร้าวว่าจะซื้อทีมเอาชนะเชลซีให้ได้ เมื่อ 16 ปีก่อน ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งครับเลสเตอร์ชุดเลื่อนชั้น Premier League ตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่ 1 ครับ Kasper Schmeichel ในด่านชาวเดนมาร์กย้ายเฝ้าเสาให้กับเลสเตอร์เมื่อปี 2011 นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นป้อมปราการหลักที่ไว้ใจได้ของสโมสร คนที่ 2 ครับริชี่เดลลัสกองหลังชาวเบลเยียมย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมา แต่ไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามเท่าที่ควรนะครับก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยจะกลับมาค้าแข้งในประเทศบ้านเกิดกับรอยัลอินเวิร์ฟ คนที่ 3 ครับพอลคอนเซสกี้แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเป็นหนึ่งในกำลังหลักของเลสเตอร์ ในตอนนี้กำลังโลดแล่นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพลงสนามให้กับทีมเกือบ 150 นัด ก่อนจะย้ายไปจิลลิงแฮมเมื่อปี 2016 ซึ่งล่าสุดนะครับค้าแข้งอยู่กับบิลเลอร์เคยทาวสมาชิกของเนชั่นแนลลีกใต้ฟุตบอลอังกฤษระดับ 6 คนที่ 4 ครับเดนนี่ริงส์วอเตอร์ ริงวอเตอร์เป็นกำลังหลักของเลสเตอร์ในการพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน Premier League ฟอร์มอันโดดเด่นของเขาทำให้โดนเชลซีดึงตัวไปร่วมทีมเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา แต่ไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ถูกปล่อยให้คาซิมปาซานะครับทีมในลีกตุรกี ยืมตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมา คนที่ 5 วิสมอร์แกน กัปตันกระดูกเหล็กนะครับยังคงค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แต่ปัจจุบันเนี่ยในวัย 37 ปีทำให้เขาต้องเป็นตัวสำรองเสียส่วนใหญ่ คนที่ 6 ครับดีนแฮมมอนด์ มิดฟิลด์ชาวอังกฤษถูกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวไปร่วมทีมเมื่อปี 2015 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมถาวรในปีต่อมา ซึ่งปัจจุบันนะครับลงเล่นอยู่กับวอร์ทิง FC คนที่ 7 แมตตี้เจมส์ อดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงสนามให้เลสเตอร์ซิตี้ไปมากกว่า 100 นัด ก่อนที่ปัจจุบันนะครับจะเล่นให้กับโคเวนทรี คนที่ 8 Jamie Vardy กองหน้าระดับตำนานสโมสรที่ค้าแข้งอยู่กับทีมตั้งแต่ปีค.ศ. 2012 จนถึงปัจจุบัน ลงสนามไปมากกว่า 300 นัด ยิงไปแล้วทั้งหมด 150 ประตู และคาดว่ายังเพิ่มสถิติต่อไปอีกนาน คนที่ 9 ครับ เอ็ดดี้คิง เอ็ดดี้คิงอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ทีมเยาวชนก่อนถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2006 ค้าแข้งอยู่กับทีมจนถึงปี 2020 ที่ผ่านมา ก่อนจะไปอยู่กับ OS ลูเวิร์นในปัจจุบัน คนที่ 10 ลอยไดเออร์ แนวรุกชาวอังกฤษนะครับปัจจุบันเนี่ยในวัย 38 ปี ยังค้าแข้งอยู่กับเบอร์ตันอันเบียนส์ในลีกวันของอังกฤษ คนที่ 11 เจฟฟี่ชิลุปย้ายออกจากเลสเตอร์ไปอยู่กับคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2017 จนถึงปัจจุบัน คนที่ 12 เลียมมัว กองหลังเด็กปั้นของสโมสรนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่ในการถูกปล่อยยืมตัว ก่อนจะย้ายไปที่เรดดิ้งแบบถาวรเมื่อปี 2016 คนที่ 13 ครับแกรี่ เทเลอร์ เฟลเชอร์กองหน้าชาวอังกฤษนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแขวนสตาร์ทไปเมื่อปี 2019 คนที่ 14 ครับอิสนาซีมิเกลกองหลังชาวสเปนย้ายมาจากอาร์เซนอลมาอยู่กับเลสเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล 2013-14 ที่ผ่านมา แต่ไม่ค่อยได้โอกาสในการลงสนามมากนัก ซึ่งปัจจุบันนะครับกลับไปค้าแข้งในประเทศบ้านเกิดกับเลกาเนส คนที่ 15 แอนโทนี น็อกคัส แนวรุกชาวฝรั่งเศสนะครับค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ในช่วงปี 2012 ถึงปี 2015 ซึ่งปัจจุบันนะครับย้ายไปเล่นอยู่กับฟูแล่มแล้วก็เดินปล่อยให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัว คนที่ 16 ครับ Riyad Mahrez มาเรสคือแนวรุกตัวหลักของเลสเตอร์ที่พาทีมเลื่อนชั้นมาเล่นใน Premier League ก่อนจะโดนแมนซิตี้ดึงตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2018 จนถึงปัจจุบัน คนที่ 17 มาซิน วาซิเลฟกี้ปราการหลังชาวโปแลนด์นะครับที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2017 กลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับวิสลาคาคอฟ คนที่ 18 ครับ เควิน ฟิลิป เดือนมกราคมในปี 2017 นะครับเลสเตอร์เซ็นสัญญาคว้าอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะสั้นจนจบฤดูกาลซึ่งหลังจบฤดูกาลดังกล่าวนะครับเจ้าตัวก็ประกาศแขวนสตั๊ด คนที่ 19 ครับเดวิส นูเจนอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับย้ายออกจากเลสเตอร์เมื่อปี 2015 ซึ่งปัจจุบันนะครับถูกเปรสตัน นอร์เอนปล่อยให้กับทรานเมียโรเวอร์สยืมตัว คนที่ 20 ครับคริสวูดกองหน้าทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังโลดแล่นใน Premier League กับเบอร์ลี่ สำหรับข่าวต่อมา Leicester City เพิ่งประกาศความยิ่งใหญ่นะครับในการคว้าแชมป์ FA คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยการชนะเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยจิ้งจอกสีน้ำเงินเข้าใกล้กับการกลับไปเล่นในเวทีแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในรอบครึ่งทศวรรษหากไม่พลาดใน 2 เกมสุดท้าย ดังนั้นการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับจะทำให้สโมสรมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นส่งผลต่อการรักษาตัวหลักของทีมในการต่อสัญญาฉบับใหม่โดยเป้าหมายของสโมสรตอนนี้นะครับนอกจากนี้ยูริตลมองแล้วก็ยังมีโซยุนซูเนี่ยกับบรานอีก 2 คนนะครับที่เป็นตัวหลักของทีมในแผนของเบรนโดเจอร์ทั้งหมด โซยุนซูย้ายจากไฟรบวกมาเล่นอยู่กับเลสเตอร์นะครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 มีความอดทนนะครับในการนั่งสำรองในฤดูกาลแรกก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแทนที่ Harry Maguire นับตั้งแต่นั้นต้นมาโดยมีสัญญาอยู่ที่ถิ่นคิงเวอร์สเตเดียมนะครับถึงปี 2023 ในขณะที่บรานเนี่ยปีกจากเยาวชนของสโมสรมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมยิงไปแล้วทั้งหมด 13 ประตูจาก 35 เกมรวมทุกรายการก่อนจะรับบาดเจ็บจนต้องผ่าตัดแล้วก็พักตลอดทั้งฤดูกาลนี้ไปแล้ว ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ